ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธและระบบป้องกันประเทศวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในปืนไรเฟิลจู่โจมที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบหก New เอช เค สี่ร้อยสิบหก Heckler and Koch สี่ร้อยสิบหก รุ่นอัปเกรดล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดจดเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ เราจะพาคุณสำรวจทุกรายละเอียดเกี่ยวกับการออกแบบ สมรรถนะความแม่นยำความทนทานและศักยภาพในการนำไปใช้ของปืนรุ่นนี้ ซึ่งอาจมีบทบาทสำคัญต่อกองทัพไทยในอนาคตแน่นอน ดังนั้นอย่าพลาดชมจนจบเพราะนี่จะเป็นข้อมูลเชิงลึกที่หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆ เอช เค สี่ร้อยสิบหก ของบริษัท Heckler and Koch จากเยอรมนีเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลที่ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยรบพิเศษทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วย Navy SEALs ของสหรัฐอเมริกา หน่วยรบพิเศษ เค เอส เค ของเยอรมนีรวมไปถึงกองกำลังเฉพาะกิจอีกหลายประเทศ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เอช เค สี่ร้อยสิบหก รุ่นใหม่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าทุกสิ่งที่เคยมีมา ด้วยความแม่นยำสูงขึ้นการออกแบบที่คล่องตัวขึ้นความทนทานที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการปรับแต่งที่หลากหลาย ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลที่ครบเครื่องที่สุดในโลก สิ่งแรกที่ทำให้ เอช เค สี่ร้อยสิบหก รุ่น สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือการออกแบบใหม่หมดจดตัวปืนผลิตจากโพลิเมอร์เสริมความแข็งแรงและอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบิน ทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรงทนทาน สำหรับทหารที่ต้องปฏิบัติภารกิจเป็นเวลานาน การลดน้ำหนักแม้เพียงเล็กน้อยก็สร้างความแตกต่างได้อย่างมาก ทำให้การเคลื่อนที่การเล็งเป้าและการต่อสู้ในระยะประชิดมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างชัดเจน จุดเด่นที่ สอง คือระบบลูกสูบสั้น Short Stroke Gas Piston ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความน่าเชื่อถือในการยิง ระบบนี้ช่วยลดปัญหาคราบเขม่าและความร้อนสะสมภายในปืนอย่างมาก ทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้เป็นพันนัดโดยไม่เกิดการติดขัด แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด เช่นฝนตกหนักโคลนหรือความชื้นสูงซึ่งเป็นเงื่อนไขที่คล้ายกับสภาพภูมิประเทศของไทย ในส่วนของลำกล้อง บาเรล รุ่นใหม่ใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ Cold Hammer Forged ที่เพิ่มความทนทานและอายุการใช้งาน พร้อมเคลือบสารกันการกัดกร่อนเพื่อรักษาความแม่นยำแม้ใช้ยิงเป็นเวลานาน ปืนรุ่นนี้ยังมีให้เลือกหลายความยาวลำกล้อง เช่น สิบเอ็ด สิบสี่จุดห้า และ สิบหก นิ้วเพื่อปรับให้เหมาะสมกับภารกิจแต่ละแบบ หน่วยรบพิเศษอาจเลือกใช้ลำกล้องสั้นเพื่อความคล่องตัวในพื้นที่แคบ ขณะที่ทหารราบทั่วไปสามารถเลือกใช้ลำกล้องยาวเพื่อยิงในระยะไกลได้แม่นยำมากขึ้น เอช เค สี่ร้อยสิบหก รุ่น สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมรางติดตั้งอุปกรณ์แบบ Picatinny และ M-LOK เต็มรูปแบบทำให้สามารถติดตั้งกล้องเล็งดิจิทัล กล้องอินฟราเรด เลเซอร์กำหนดเป้าหมาย ไฟฉายยุทธวิธี ด้ามจับตั้งฉากหรือเก็บเสียงได้ตามความต้องการ ซึ่งทำให้ปืนรุ่นนี้ปรับแต่งได้อย่างหลากหลายเหมาะกับภารกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเข้ายึดอาคารการป้องกันจุดยุทธศาสตร์ หรือการปฏิบัติการกลางคืน ด้านอำนาจการยิงปืนยังคงใช้กระสุนมาตรฐาน ห้าจุดห้าหก เอ็กซ์ สี่สิบห้า มิลลิเมตร NATO แต่ถูกพัฒนาให้มีความเร็วปากลำกล้องสูงขึ้นและแรงถีบลดลง ส่งผลให้ยิงต่อเนื่องได้แม่นยำมากขึ้นโดยควบคุมได้ง่ายกว่าเดิม นอกจากนี้กลไกไกปืนก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้กดนุ่มขึ้น ทำให้ทหารยิงได้แม่นยำและลดความเหนื่อยล้าในสถานการณ์รบ ความทนทานของปืนรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาผ่านการทดสอบในสภาพสุดขั้วทั้งน้ำลึกทรายร้อนหรืออากาศหนาวจัดผลลัพธ์คือ เอช เค สี่ร้อยสิบหก ยังคงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลที่มีความน่าเชื่อถือสูงสุด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับกองทัพไทยที่ต้องรับมือกับภูมิประเทศหลากหลาย เช่นป่าดิบชื้นภูเขาสูงและชายฝั่งทะเล การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ Ergonomic ของรุ่นนี้ยังตอบโจทย์ทหารยุคใหม่เป็นอย่างดี คันปรับพานท้ายสามารถปรับได้หลายระดับเพื่อรองรับทหารทุกสรีระ การออกแบบด้ามจับใหม่ทำให้จับถนัดมือ และยังรองรับการใช้งานแบบสองมือ Ambidextrous ทำให้ทหารถนัดซ้ายหรือขวาก็ใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ที่น่าสนใจคือ เอช เค สี่ร้อยสิบหก รุ่น สองพันยี่สิบหก ยังรองรับการเชื่อมต่อกับระบบรบยุคดิจิทัล สามารถติดตั้งกล้องเล็งอัจฉริยะและระบบตรวจจับขั้นสูง ทำให้เป็นอาวุธแห่งอนาคตที่พร้อมใช้งานร่วมกับเทคโนโลยีสนามรบสมัยใหม่ ซึ่งถ้ากองทัพไทยนำมาใช้จะช่วยยกระดับศักยภาพการรบให้ทันสมัยและก้าวทันประเทศเพื่อนบ้าน ประวัติการรบของ เอช เค สี่ร้อยสิบหก ก็ยืนยันถึงความยอดเยี่ยมปืนรุ่นนี้ถูกใช้โดยหน่วยนาวี SEALs ในภารกิจสังหารโอซามาบินลาเดนเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และยังถูกใช้ในสมรภูมิต่างๆทั่วโลกมานับไม่ถ้วนรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาจากประสบการณ์จริงในสนามรบหลายปี สำหรับประเทศไทย เอช เค สี่ร้อยสิบหก รุ่น สองพันยี่สิบหก อาจกลายเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลหลักของกองทัพไทยในอนาคต ด้วยความสามารถรอบด้านปอรับใช้ได้ทั้งในหน่วยรบพิเศษทหารราบและกองกำลังรักษาความปลอดภัยชายแดน มันสามารถตอบโจทย์ภารกิจหลากหลายรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญปืนรุ่นนี้ยังออกแบบมาให้ถอดประกอบและบำรุงรักษาง่ายช่วยลดเวลาซ่อมบำรุงภาคสนามทำให้ทหารพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา นอกจากนี้เมื่อผสมผสานกับการฝึกฝนอย่างเหมาะสม ปืนรุ่นนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพกองทัพไทยได้อย่างก้าวกระโดด สรุปได้ว่า สองพันยี่สิบหก New เอช เค สี่ร้อยสิบหก Heckler and Koch สี่ร้อยสิบหก ไม่ใช่แค่ปืนไรเฟิลจู่โจมธรรมดา แต่มันคือแพลตฟอร์มอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัย ความน่าเชื่อถือสูงความแม่นยำยอดเยี่ยมความสามารถในการปรับแต่งหลากหลาย และความพร้อมสำหรับสงครามยุคดิจิทัลทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกองทัพไทยในอนาคต ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจาก Thai War Machines และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ เอช เค สี่ร้อยสิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดนี้กองทัพไทยควรนำเข้ามาใช้งานหรือไม่ เราอยากฟังความคิดเห็นจากคุณ นี่คือ Thai War Machines แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เราจะพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้นอีกในอนาคต